การเป็นแพทย์ประจำบ้านสวดสอนนาสิกที่ดีนะคะนั่นคือการดูแลผู้ป่วยอย่างเต็มความสามารถแล้วก็การศึกษาหาความรู้อย่างเต็มที่ค่ะ
ซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพ รับผิดชอบต่อหน้าที่ มีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์
และปฏิบัติงานตามมาตรฐานวิชาชีพให้ดีที่สุดค่ะ
เนื่องในโอกาสวันแม่ ปีนี้นะครับ การทำประโยชน์คุณประโยชน์โดยการบริจาคโลหิต เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ
เป็นคนดีของสังคมและไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ
จะเชื่อฟัง พ่อแม่ไม่เกเรค่ะ
หนูจะตั้งใจเรียนและเป็นเด็กดีค่ะ
ก็จะเป็นคนดีของสังคมแล้วก็ของประเทศชาตินะคะ
ผมจะปฏิบัติหน้าที่รับส่งผู้ป่วยอย่างเต็มที่และเป็นคนดีของสังคมครับ
ถึงรถจะติดถึงแดดจะร้อน ผมก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับขอบคุณครับ
เราจะซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ ต่อวิชาชีพ ทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดี ทำงานอย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้ ยุติธรรม กล้าหาญในการตัดสินใจทำสิ่งที่ถูกต้อง โดยรักษาผลประโยชน์ของหน่วยงาน
เราจะรับผิดชอบต่อการกระทำของเรา และปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด ตามมาตรฐานวิชาชีพ และระเบียบข้อบังคับ เพื่อเพิ่มคุณค่าให้แก่ผู้ป่วย เพื่อนร่วมงานและตัวเราเอง โดยจะดูแลผู้ป่วยให้ปลอดภัยเหมาะสมทันเวลา
เราจะมีน้ำใจ จะมีความเอื้ออาทร เอาใจใส่ความรู้สึกของผู้ป่วยและผู้ร่วมงานพร้อมจะให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ร่วมทำงานเป็นทีมเพื่อมุ่งสู่ความสำเร็จของโรงพยาบาล
ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่ง ที่บุคลากร ทางการแพทย์ ของโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศทั้ง สิบแปด วิชาชีพ จะทำ ถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาส เจริญพระชนมพรรษาครบ แปดสิบสี่ พรรษาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ จึงขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นสักขีพยาน ในการเปิดหน้าประวัติศาสตร์ของโรงพยาบาลภูมิพล อดุลยเดชในครั้งนี้ ในวันที่ เก้า สิงหาคม เวลา สิบสามนาฬิกา ณ ห้อง พลอากาศเอกประพันธ์ภูปะเตมีชั้น สาม อาคารคุ้มเกล้าด้วยครับ